สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพ่อจ๋าไปไต่อึ่งมาค่ะ
เพื่อน
หรือว่าไปจับอึ่งมานะตกนะคะ
นะคะ
ฝนตกแรงพอสมควรเลยค่ะ พ่อก็เลยไปไต่อึ่งมานะคะ ได้ประมาณ 3 โลกว่ารอบค่ะ
ประมาณสองรอบ
ไปรอบแรกได้ 9 ตัว <laughs> ไปรอบแรกได้ 9 ตัวที่ค่อนข้างกลัวฟ้านะคะ
ก็จะเป็นคนจ้า
ดังนั้นก็ต้องรีบทำค่ะ ก็คือรีบไปไต่แล้วก็ฟ้าวกลับค่ะ พอเป็นคนขี้ย้านย้านจังไดฟ้าห้องแห้งปานนั้นห้องปุ๊บเพิ่นฟ้าวสตาร์ทรถมาเลยจ้า
บอกว่าบ่ นั่น
เพิ่นบ่ถาแล้วค่ะ
เอามาขังไว้
เดี๋ยววันนี้เราจะทำต้มอึ่งใส่ใบมะขามนะคะ มีแต่อึ่งไข่ๆเลยค่ะอาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ
นะคะจ้า
แต่พอหน้าฝนนะคะ ก็จะขึ้นมาคนไปจับอึ่งเยอะมากเลยค่ะค่ะก็เอาบุญซาแตกแซวซาเต็มทงอยู่จ้าค่ะบางคนเขาก็ออกไปทุ่งนาเหมือนพ่อนะคะ
พ่อบอกว่าค่ะ แซวอีก จ้า
ไปจับอยู่สาบ้าง ไปจับอยู่ทุ่งนาอยู่คันแทนาบ้างนะคะ
บางคน
อย่างเช่นผู้เฒ่าผู้แก่จ้าเพิ่นก็สิย่างเอานำทางจ้าย่างหานำทางแย่งไฟไปเพิ่นก็พออยู่จ้าพ่อได้ต้มนะคะ
วันนี้อยู่
ก็มาเปิดร้านเลยค่ะ แทนที่สิฟ้าวมาเฮ็ดเวียกเนาะมากินก่อนเลยจ้าเพิ่งกลับจากงานบุญมาเลยค่ะพ่อเพิ่นก็เพิ่งกลับมาได้กาสามบ้านจ้าแม่ไปบ้านนึงหนูไปบ้านนึงพ่อไปบ้านนึงกันไปค่ะ
ใส่แนวกินเลยค่ะ สลับลัง
แล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่หันพร้อมค่ะ เขาก็ห่อแนวกินให้พร้อมเพิ่นซื่อๆเด้อค่ะ
พร้อมบุญจ้า
แล้วก็กลับพ่อก็เป็นอีหยังขี่รถมาแล้วก็ขี่กลับกระดอเนาะจักเป็นคักเป็นแน่เนาะจักอีหยังเนาะค่ะบางครั้งเน็ตก็อาจจะหลุดค่ะ
นี่นะ
เห็นเขาจมดูอยู่เด้อจ้าว่าเน็ตมันหลุดมื้อนี้ก็หลุดอีกแล้วจ้าเสียจังใดดีเนาะมาซ่อมก็บ่ได้มาซ่อมให้เฮาเลยเด้อค่ะใช้เวลาหมดมื้อจ้าหลุดยามมื้อแลงอีกมื้อนึงซ่อมแล้วอีกมื้อนึงขัดข้องหลายค่ะ
คือเน็ตมันค่ะ
มันขัดข้องหม้องนึงหม้องอื่นก็ดับหมดเลยจ้าค่ะ
เน็ตไวไฟได้
ส่วนเน็ตเติมบางเทื่อเน็ตไร้สายก็หลุดไปคือกันค่ะ ไปอาลาดคือกันค่ะ เป็นพี่น้องกันเลยก็คือนอนกลางวันค่ะ
ที่ทำได้จ้า
นอนเว้นจ้านอนอย่างเดียวนอนถาเน็ตเน็ตบ่ทันมาอีกอยู่ติจ้าเน็ตมาเขามาซ่อมประมาณบ่าย
ขึ้นมาอา
3-4 โมงพู้นน่ะกว่ามันสิมาก็ 5-6 โมงคลิปช้าเด้อค่ะ
อาจจะลงจ้า
หรือว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้องเด้อค่ะ
วันนี้คลิป
ลงคลิปปึ๊บดีเด้เมื่อวานได้ลงอยู่ฟ้าฮ้องมาบ่แฮงเลยจ้าฟ้าวดับโทรศัพท์ดับเกือบบ่ทันจ้าฟ้าก็หายหายจะมาหายคักหายแน่ตกอยู่เด้อจ้าแต่ตกบ่หลายค่ะฟ้าหายกว่าเหลี่ยมบับบับเหลี่ยมบับบับฟ้าแลบจ้าอิ่มกินจนจุกแล้วนะคะ
ไปแล้วจ้า ฝนก็ ไป จน
ก็จะมากวาดทำความสะอาดร้านค่ะน้ำฝนนะคะที่ขังนะคะ
ก็จะมี
แต่ส่วนใหญ่ก็ไหลออกค่ะ แต่บางส่วนมันก็ยังไม่แห้งนะคะ ก็จะใช้ไม้กวาดก้านมะพร้าวกวาดออกก่อนใบไม้ด้วยนะคะ
ก็จะกวาด
แต่ก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ มันจะได้กวาดง่ายแล้วนะคะ
ก็เริ่มออก
ตั้งแต่ฝนตกก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็ร้อนอยู่บ้านก็เป็นเวลา8
นี้ก็จ้า
โมงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครมาทำงานเลยค่ะลูกน้องยังบ่ทันมาเลยจ้ามื้อนี้เขาพากันหยุดหลายคนเลยแรกนะคะ
เห็นมาคนจ้า
มาก่อนเพื่อนใครเลยค่ะ ก็จะเป็นลุงตุ๋ยนะคะ ส่วนคนอื่นวันนี้เขาหยุดค่ะ เขาขอลางานบวชนะคะ
จากวันนี้
งานบวชเขาก็จะเป็นคนรุ่นเดียวกันกับเพื่อนที่บวชนะคะ ดังนั้นเขาก็จะไปงานบวชไปซอยงานแมนบ่เนาะมันเต้นรถแห่บ่
บอกว่ากันค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะมีเรื่องน่าขำจะมาเล่าให้ฟัง
คือบางครั้งลงคลิปนะคะ เสียงก็จะเป็นอีกสำเนียงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ พอดีว่าบางครั้งก็พูดเร็ว บางครั้งก็พูดช้า บางครั้งก็จับความสมดุลของตัวเองก็ไม่ได้เลยค่ะ
พูดพอดี
บางครั้งตัวหนังสือเขียนอีกอย่างพากไปอีกอย่างจ้า <laughs> ก็เขียนไว้คนมักอ่านเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักอ่านก็ฟังไป
ก็ไม่ได้ขาย
จัดชงจัดฉาถ่ายแบบเสียงสดมีสาระอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นคนไร้สาระอยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องถ่ายอะไรให้มันเหมือนคนเรื่อยๆเลยนะคะ
ไปจ้า
ว่างก็ทำนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำค่ะอย่าว่า ก็เฮ็ดคือเก่าจ้าไปโรงเรียนนะคะ
ว่าถ้าไม่ได้
เวลาเราก็จะมีเยอะค่ะ โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาเราปึ๊บมาปั๊บเลยจ้าลุงตุ้ยมาก่อนหมู่เลยค่ะ
ตามอยู่นะคะ
แต่งโตสลอเลยแต่บ่มีเงินพอบาทแถมยังลืมกระเป๋าเงินอีกจ้าได้กลับไปเอาเงินเท่าไหร่ก็ให้นะคะ
ตอนขออีก
เดี๋ยวนี้บ่มีพอบาทจ้าที่มันร้อนนะคะ
เหมือนว่าตอน
มันก็จะร้อนมากเลยค่ะ พอร้อนมากก็จะทำให้พายุโซนร้อนนะคะ เข้ามากเลยค่ะ แต่เหมือนมันก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะตรงเส้นที่3นะคะ
ประเทศไทยอยู่
เส้นศูนย์สูตรที่3ค่ะ ก็จะเป็นเขตอบอุ่นนะคะฮ้อนนี่ฮ้อนค่ะจ้า
ว่าถ้าได้
มี3ฤดูเด้อค่ะ ถ้าได้หนาวก็หนาวค่ะ
จนขี้
คร้านอาบน้ำ ถ้าได้ฝนตกนี่ก็ตกจนฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องคักบ่คักเลยพูดกับลุงไปด้วยนะคะ
ไปด้วยจ้า
แล้วมันจะเสร็จวันไหนฟ้าวเฮ็ดแน่นะคุยแล้วนะคะ
มันได้นะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกนะคะ ประเทศใดก็เว้าไปเลยจ้าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ
ชวนลุงตุ๋ย
หรือว่าชวนลุงตุ๋ยเว้านั่นเว้านี่มาได้อค่ะ
มีไผมา
สุดท้ายเขาก็บ่พากันมาค่ะ เขาก็มาเป็นบางคนเท่านั้น บางคนเขาก็ไปงานบวชกันบวชหลายหลังนะคะ
นี่มีงานจ้า
ก็จะมี4 หลายคนนะคะ
ลูกค่ะ
ประมาณ3เรือนเลยค่ะไม่ทำพื้นปูนนะคะ
ที่ยังค่ะ
มันก็จะแฉะค่ะ เวลาฝนตกพื้นดินนะคะ
ก็จะเป็นมา
เวลาโดนน้ำมันก็จะเปียกๆเหมือนตมขี่รถเขามาวูล้อรถติดได้จ้า
จ้า
ถ้าใส่เกิบเขามาเกิบกะติดจ้า ติดมาสุยางยกเว้นติดเธอทำแล้วนะคะ
พอ
ต้องขยันกวาดค่ะ ถ้าบ่ขยันกวาดเห็นชัดเลยค่ะว่าสกปรกแค่ไหน โอ้ยแห่งขยันนะจ้ากลับไปเอาอาหารให้ปลาได้ค่ะ
คุยเพื่อนนี้
เอาอาหารไปว่านให้ปลาก็เลยถามว่าเอาหยังไปให้ปลาเพิ่นบอกว่าหัวอาหารนะคะ
ใบไม้มันร่วง
มันก็จะมาจากต้นดอกแคนาค่ะ แล้วก็มาจากต้นมะขามต้นเรื่องนี่แหละเช้านะคะ
นี้ตอนจ้า
เราไปร่วมงานมานะคะ ดังนั้นเราก็ได้กับข้าวมาเยอะเลยค่ะ อันนี้ย่าไข่แบ่งให้นะคะ ตอนไปร่วมงานก็ไม่ได้เยอะไข่ไปทีหลังนะคะ
ก็ยากขนาดนี้หรอกค่ะ
ดังนั้นก็จะได้เยอะค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งให้ก็ขอบคุณค่ะ
มาก็ได้จะดี
อย่างอื่นก็บ่ได้ดอกจ้า เอาไว้กินเที่ยงขนาดอยู่แล้ว
ฟรีแล้วน้ำ
โอ้ยบ่แมนบ่แมน อันนี้เราไปโฮมบุญมาได้ต่อเลยค่ะ
งานกันต่อ
แม่ก็ทำงานที่บ้านเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ออกไปทำงานข้างนอกกันค่ะเฝ้าร้านนะคะ
จากก็จะมา
แล้วก็ติดนู่นติดราคานั่นติดราคานี่นะคะ ทำนู่นทำนี่เช็ดฝุ่นนะคะ อยู่ที่ร้านทุกวันเลยนะคะ
เปิดทุกค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ถึงเวลาทำการจะเป็นแค่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น แต่สามารถไปเรียกได้ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมากนะคะ
ขออภัยด้วยนะ
ที่บางครั้งลูกค้ามาก็ไม่ค่อยเจอคนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็เดินไปที่บ้านนะคะ เพราะว่าร้านเราดูแลเองบางครั้งก็ต้องไปกินข้าวนะคะ
ดูแลเอง
ถ้าไม่กินก็ไม่ได้นะคะ หิวข้าวค่ะ บางครั้งก็ต้องไปทำงานบ้านทำนู่นทำนี่นะคะใครมาเฝ้าร้านนะคะ
คือเราไม่ได้จ้าง
ก็เคยจ้างแล้วค่ะ แต่มันก็ไม่ work นะคะ ดังนั้นเราดูแลเองย่อมดีกว่าใหญ่บางครั้งลูกค้ามานะคะ
ว่าส่วนค่ะ
เขาไม่เห็นนะคะ บางเวลาอย่างเช่นมาตอนเที่ยงนะคะ เขาก็จะเดินไปหาอยู่ที่บ้านไม่ถึง 20 เมตรเลยนะคะ
กันค่ะ
ใกล้ๆกันมากหิวข้าวค่ะ
ก็เคย
เมื่อเช้าน้องไม่ยอมกินข้าวนะคะ 11 โมงมาโคตรหิวเลยค่ะ
ก็จะมาค่ะ
อยู่โรงงานค่ะ น้องไม่มีอะไรทำนะคะ วันนี้เน็ตก็ไม่มีทั้งวันเลยจ้า นอกจากเล่นกับหมูแฮมตี้น้องมาอยู่โรงงานนะคะ
ได้ช่วยอย่างเดียว
น้องก็ได้นอนกลางวันค่ะ แล้วก็ได้กินข้าวนะคะจีนมากๆค่ะ
ชอบกินขนม
ปกติจะชอบกินกับน้ำปลา วันนี้กินกับน้ำยาแล้วจ้า กินเผ็ดได้แล้วมานะคะ
ก็ไม่
เน็ตก็ไม่มี วันนี้ก็ต้องอยู่แบบนี้ละจ้า ถ่ายคลิปเล่นไปนะคะ
เลยตัวจริงกับตัวปลอมคนละคนกันไปเลยจ้าป้าแหลมหันลินออกมา
ไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะคะ คือมันอยู่ไม่ได้มาก ถ้าไม่มีเน็ต
อื่นอาจจะอยู่ได้ค่ะแต่หนูอยู่ไม่ได้ค่ะอยู่บ่ได้อีหลี
นี่เขาเรียกว่าติดโทรศัพท์ไหมที่อยู่ไม่ได้ช่วยกวาดใบไม้อีกแล้วค่ะ
นะคะก็มา
ตอนบ่ายมาใบไม้ก็ร่วงอีกแล้วจ้า
ป๊าด มันสิมาขยันหยังล่วงคักแท้ คนยังบ่ขยันปานนี้เลย
น้องมาช่วย
กวาดนะคะ น้องบอกว่าอยากจะให้พี่ปอยไปเล่นด้วย ดังนั้นก็เลยจะมาช่วยกวาด ปีนี้ก็จะขึ้น ป.2 แล้วนะคะ เห็นน้องตัวเล็ก บางคนเห็นน้องคิดว่าเด็กศูนย์เด็กเล็กค่ะ น้องเป็นคนตัวเล็กแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบกินนู่นกินนี่เท่าไหร่ค่ะ ต้องบังคับให้กินเวลาประมาณบ่าย
นี่ก็เป็น
3 แล้วนะคะ บ่าย 2 บ่าย 3 ค่ะ ตอนนี้เขาก็แห่นาคบวชหลายคนเลยนะคะ
ก็พากัน
บวชเฮ็ดบุญนั่นเฮ็ดบุญนี่ค่ะ ถามเรื่องคนนะคะ ว่าคนเยอะไหม เยอะมากจ้า
โคตรหลาย
แห่เลยค่ะ คนเขาก็มาหาเต้นรถแห่ยองๆๆๆไปค่ะ เสียงสนั่นปานว่าหูเขาก็มักเนาะจ้า
คนมัก
ไปยืนใกล้ลำโพง แต่ว่าเฮานี่บ่ได้ยืนใกล้ แต่เฮาหูชอบ แต่ละคนมันก็บ่คือกันนะคะ คนเมื่อยเด้อค่ะ แม่ก็เลยบอกให้เอากระติกน้ำไปตั้งไว้หน้าร้านเด้อค่ะ คนเขาย่างมาเมื่อยๆสิได้กินน้ำ เขาเต้นจนเมื่อยว่าซั่น คนแหมมีแต่ผู้เต้นแฮงๆแหม ปึ๊บๆๆๆไปเลยแหม เฮาเห็นแล้วเฮาแบบป๊าด ถ้าเป็นเฮาเต้นเอวสิบ่หัก
บ่ต้องห่วง
ดอกไม้สวรรค์หรือโปรยทานเด้อค่ะ บางคนก็เก็บได้บักหลาย บัดเฮาไปยืนอยู่หน้าบ้านเขาบ่หว่านจ้า ป๊าด เหลือใจค่ะ หว่านให้แต่ผู้ถ่าเก็บที่ย่างตามรถเขามาตั้งแต่โดนค่ะ เขาบ่หว่านให้หมู่ที่แบบไปยืนอยู่หน้าบ้าน
มันหลัก
ไกลโพด ก็เฮาเป็นคนเอาไก่แลกออกเนาะ เป็นประเพณีบ้านๆนะคะ ก็เป็นความสนุกสนานแบบนี้ก็จะมีประเพณีแบบนี้บ่อยๆนะคะ
ละค่ะ
แห่นั่นแห่นี่บ่ได้
ค่ะ
สมัยนี้ก็คือรถแห่ค่ะ แต่ว่าสมัยประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว สมัยที่หนูย้ายมาอยู่ใหม่ๆ บ่เป็นแบบนี้จ้า
แล้ว
ประมาณ 6-7 ปีเองก่อน บ่มีเลยค่ะ หนูเพิ่งเห็นรถแห่ครั้งแรกก็ประมาณต้นปี 2018 ค่ะ ว่าสมานจ้าก่อนเขาบ่มีการจ้างรถแห่เลยเด้อค่ะ
แต่
เขาจ้างรถขายเสียม <laughs> พวกแห่กลอน แห่ดอกไม้ ประเพณีบ้านๆ บุญผะเหวด เขาสิจ้างรถขายเสียม แบบรถพ่วงขาย แบบรถเปิดประทุนลำโพงอยู่ในรถอะค่ะ แล้วก็เปิดเพลงแห่ไปนำกันจ้า แค่บ่กี่ร้อยบ่กี่พันเองจ้า
ก่อนคือฮิต
มากเลยนะคะ บ้านไหนเขาก็จะนิยมจ้างรถขายเสียมค่ะ ที่เขาเรียกว่ารถขายเสียม คือรถขายเสียมค่ะ แต่ก่อนมันสิมีรถขายเสียมที่แบบขี่แล้วก็เปิดเพลงแบบนี้เลยจ้า แบบอันเดียวกันเลย
คิดว่า
ลาวเฮ็ดอาชีพเสริมหรือเปล่า หนึ่งขายเสียม สองเป็นรถเปิดประทุน จะมีดนตรีอีกดนตรีนะคะ ที่แบบโคตรสนุก พวกบุญใหญ่ๆ บุญกฐินอะไรเนี่ย บุญแห่นาค
ถ้าแห่
หยังเข้าวัดเด้อค่ะ สิเป็นรถกลองยาวแบบโคตรม่วน ดนตรีโคตรม่วนที่ย่างเอาแบบสนุกมาก หนูอะคิดมีแล้วเด้อค่ะ ป๊าด ฝนมาแล้ว ฟ้าก็ฮ้ายๆ เข้าบ้านก่อนเด้อจ้า